คือแบบเจ็บหนักอ่ะคือใกล้ตายอ่ะแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรมา
ไม่รู้โดนอะไรมา อ่ะโอ้ยยังพี่นึกว่า EP นี้จะมีความสุข happy ปีใหม
กำลังฉลอง่ปีใหม่แบบเป็นครอบครัวอยู่ด้ว้ยกันครั้งแรก
เอ ยก็มีเหตุการณ์นี้อีกอ่ะสรุปว่าคือจริงๆอ๋องจิ้นน่าจะเป็นคนวางแผนอยู่เบื้องหลังในเรื่องของฝั่งนี้จริงๆอ่ะเขาร่วมมือให้เทียนฉวงร่วมมือกับแมงป่องมาตลอดอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าแมงป่องคือพวกเดียวกับเจ้าจิ้งเขาแค่ส่งคนมาเหมือนเจรจาเจ้าจิ้งเพื่อจะเหมือนกับว่า
อื ม
ให้ความร่วมมือบางอย่างเพราะคิดว่าเจ้าจิ้งมีหลิวลี่เจีย
อำนาจสักอย่างหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนกันอืม
และมีหลิวลี่ พอคิดว่าและเจ้าจิ้งก็เลยโบยว่าหลิวลี่เจียอยู่กับภูเขาผีทั้งหมดใส่ความไปเลย จนจุดประสงค์แรกของการมาหาเจ้าจิ้งคือมาหาหลิวลี่เจีย
คือ จริงๆคนชั่วนี่นะมันเชื่ออะไรไม่ได้เลยอะมันพร้อมที่จะกลับกรอกแล้วก็แบบสับปรับไปได้ตลอดเวลาเลยอ่ะโอ
อืม อืม อืมอืมอื้มงั้นจริงๆแล้วตอนนี้คือทุกอย่างคือผลประโยชน์แหละอ๋องก็อยากได้หลิวลี่เจียเหมือนกันเปิดคลังยุทธเจ้าจิ้งก็ต้องการคนมาร่วมมือเพื่อกำจัดภูเขาผีทิ้ง
อืม ต่างคนต่างหลอกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะอืม
เพราะการมีภูเขาผีถ้าถูกกำจัดไปตัวเองก็จะเป็นเจ้าวเหมือนกับเป็นเจ้ายุทธภพได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวเองรู้อยู่แล้วว่าหลิวลี่เจียอยู่กับใคร
เจ้ายุทธภพ อืม อืมแล้วก็หลอกแบบโบยอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนั้นอ่ะไปช่วยกันหาปะไปเอากันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืมโอเคทีนี้หันหญิงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหน่อยเนี่ยเลย มีของปลอมนะครับว่าเมื่อกี้ชิ้นเมื่อกี้ของปลอม
ใช่คือเอางี้พี่ว่าเขาอ่ะไม่รู้หรอกว่าไอ้ชิ้นพวกเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรถูกไหม
มีกี่ชิ้นเท่าไหร่บ้าง
แต่พอตอนหลังเขามาเจอเจ้าสำนักคนเก่าอ่ะเขาก็เริ่มรู้ประกอบเรื่องราวแล้วเขารู้ว่า เขาว่ายอมเจ็บตัวถูกป่ะเพื่อจะละทิ้งทุกอย่างออกมาแต่คราวเนี้ยเขาก็เห็นว่ามีโอกาสริบหรี่นะว่าถ้าเกิดสะสมอาหารตรงนี้มันได้ครบ
อืม อืม ก็ช่วยหัวหน้าเขาได้
เขาอาจจะเอาคัมภีร์เนี้ยออกมาให้หัวหน้าแล้วหัวหน้าก็สามารถรักษาตัวได้ด้วยความรักและเคารพแล้วก็แบบอยากช่วยเหลือไง
อืม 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 ไม่รู้ว่าดีหน่อยคือหัวหน้าคงเห็นแล้วคงเศร้าแทนอ่ะเขาคิดว่า
อืม ตัวเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะหายอยู่แล้วนะเพราะว่าเขารู้ว่าตัวเขาเองก็ผิดมาเยอะไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยเหมือนแบบตอบเขาเรียกนะ
ใช่ ใช่ ทดแทนสิ่งที่ตัวเองผิดไป
ทดแทนในสิ่งที่ทำไปเออ
ชดเชยอะไรเงี้ย เพราะจริงๆเราว่าตอนนี้5อันมันชัดอยู่แล้วว่าอันนึงอยู่กับที่คอของเสี่ยเอ๋อแต่ไม่รู้ของจริงของปลอมนะแล้วก็อีก 3อันอยู่กับ
ใช่ อืม
อาจารย์ของทางเว่ยหนิงใช่ไหมแล้วก็อีกชิ้นนึงยังอยู่กับไม่อยู่กับเหล่าเวิน
อืม
คือเหล่าเวินยังไม่ได้ปล่อยของจริงออกไปปล่อยแต่ของปลอมออกไปยังไม่ได้ปล่อยตัวจริงออกไปเพราะเหล่าเวินได้มาจากผีลิ้นยาวอันนั้นอะชิ้นนั้นเลยชิ้นส่วนนี้แหละแล้วก็มาก๊อปปี้
ใช่ อืม
ก็ไม่รู้ว่าของตอนนี้ของจริงยังอยู่กับ5คนนี้คงต้องรวมกัน เฮ้ยเห็นอย่างนี้แล้วสงสารฮันหญิง ถ้ากับจริงๆอ่องจินก็ดาวทวารออกหมดแล้วแหละตอนนี้ก็หาคนร่วมมืออยู่แต่แค่ตอนนี้คือทางเจ้าจิ้งกับเสี่ยเอ๋อกำลังจะวางแผนทัพก็คือว่าเดี๋ยวให้เสี่ยเอ๋อไปร่วมมือกับทางอ่องไปออกหน้าแทน
แต่พี่ว่าอ๋องอะคงไม่ได้หยุดแค่เนี้ย
ทางเจ้าจิ้ง อ่องคงมีอะไรอีกอ่ะอ่องมันก็ฉลาดอยู่จดหมายนะที่พูดถึงว่าตัวอ่องเคยฆ่าพ่อของ
เอ อ
อาชี
พี่ยังไม่ค่อยแน่ใจมันเหมือนกับกับดักหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อืม
คือพี่ว่าเรื่องของพ่ออาชีอ่ะมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วทำไมจดหมายมันเพิ่งจะมีแล้วต้องมาอยู่บนโต๊ะในคืนนั้นที่รู้ว่าอ่ะเนี่ยหานยิ่งอ่ะอาจจะกำลังเข้าไปไงพี่รู้สึกว่ามันเหมือนกับ
อืม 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 อืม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  อืมอาจจะเป็นกับดัก
เออหลอกอ่ะ
เหมือนวางแผนทุกอย่างเพราะว่ามันมีประโยคหนึ่งที่พูดบอกว่าดูซิว่าเจ้าจะเก่งไปได้แค่ไหนเหมือนกับว่าเออเหมือนอาชีจะเก่งได้แค่ไหนเชียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
สร้างหลักฐานหลอกอ่ะ อืม ใช่ เหมือนกำลังทดสอบอยู่อ่ะว่า
อืม
เธอจะตามฉันทันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมจริงๆอ๋องก็วางแผนมาตลอดแหละแล้วก็หลอกใช้อาชีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วให้มาร่วมมือด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จริงๆความที่เป็นอ๋องเนี่ยมันคล้ายกับเจ้าจิ้งเหมือนกันนะ
แฮปว่าคล้ายๆกันแต่เป็นแบบออกเหมือนการเมืองเนาะเจ้าจิ้งเหมือนจะแค่เจ้ายุทธภพตอนนี้เจ้าจิ้งจะเล่นเกมใหญ่จะเป็นถึงแบบราชครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ฉลาดนะรู้ว่าไม่อยากเข้าข้างคนไหนเพราะอาจจะเป็นกบฏก็ตายได้
มันมีความแบบอืม อืม อืม ถ้าเกิดพลาดถ้ามันชนะก็ได้ไง
แพ้ อารมณ์เหมือนนกสองหัวไงอารมณ์ว่าอยู่เข้าข้างคนชนะ
ถูกพร้อมจะไปข้างไหนก็ได้
อยู่เข้าข้างคนชนะดีกว่าอะไรเงี้ยเออรอเข้าข้างคนชนะ
อืม
แต่นี้ก็เนียนนะอาชีเนี่ยทำเป็นแขนเจ็บไม่ต้องทำกับข้าวไม่ทำอะไรเลย
พอกับข้าวเสร็จโอ๊ย
<laughs> ขาหายเลยว่าแขนหายว่ะ
เทเหล้าให้เลยจ้ะกินเหล้าจ้ะเออ
เออ ส่วนกู้เซียงก็ไม่เคยได้อะไรแบบนั้นมาก็โหดีใจอ่ะมีความสุข
อืมคือเหมือนกับเริ่มรู้สึกว่าเคยอยู่ตัวเองลำพังมาทั้งชีวิต
สงสาร มีแค่เจ้าลูกเจ้านายคนเดียวมีแค่อาวนค่นเดียวตอนนี้แบบมีคนอื่นมาให้ความดีความอะไรแบบนี้ก็สู่ตัวเอง
ใช อืม แต่วันนี้เหมือนมีครอบครัวใหม่มีคนเห็นคุณค่าทำกับข้าวมาฉลอง
ใช่ใช่ อ๋อไม่อยากนึกจะตายเดี๋ยวฉันไม่อยากนึก โอ้ย
โอ้ย
อ่ะส่วนเจ้าจิ้งก็ยังหลอกลูกตัวเองต่อไปแล้วก็หลอกสำเร็จด้วยต่างหากลูกคือขนาดยอมตายแทนให้
แต่พี่ว่าหลังๆเขาเหมือนเขาแอะแอะแล้วเหมือนกันนะเซียนเอ๋ออะ
แต่ลูกก็แต่ลูกเขาก็เริ่มแบบมีความแบบ
เริ่มแบบไม่ค่อย100%เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ใช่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 อย่างนี้มาดูพ่อไปตอนที่พ่อบอกใส่หัวไปอีกเนี่ยอีพ่อก็มีความเป็นโรคจิตอยู่เมาแล้วก็อยากกับความปล่อยความโรคจิตออกมาฉี่รดป้ายอะไรอย่างนี้ปกติคนจีนเขาถือนะการที่คุณมาฉี่รดอะไรแบบนี้กับโครงกระดูกอ่ะจะตายไม่ดี
อืม อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่เขาถือกันไม่ให้มาฉี่รดป้ายบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเขาจะถือว่าแบบเป็นการลบหลู่บรรพบุรุษมากก็จะตายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ
โอเคครับนี่คือ EP 28 ครับกับ Word of Honor เดี๋ยวมา unbox กันนิดนึง เราได้ของขวัญ
จะทาง YOUKU
เราได้ของขวัญมานะครับผมที่เป็น ที่ทาง YOUKU เลือกให้เป็นแบบช่องที่รับรางวัลนะครับผมก็ขอบคุณทาง YOUKU ก่อนนะครับผมอันนี้เป็นของขวัญน่าจะเป็นอัลบั้มเพลงที่เป็น Original Score ของทาง YOUKU ส่งมาให้นะครับผมเป็นของขวัญเดี๋ยวแกะเลยแกะให้ดูกันตรงนี้เลย เพิ่งมาถึงเลยเพราะว่ามาจากเมืองจีนเลยบอกว่าในป้ายเขียนว่ามาจากปักกิ่ง
น่าจะมาจาก Head Office เขาปะ
ใช่ Head Office YOUKU ที่ปักกิ่งส่งมา ลองดูก่อน เหมือนจะเป็นอัลบั้มมาสักอย่างหนึ่งเหมือนกับจริงๆ
น่าจะมี photobook ไหม
มันมีขายด้วยนะแต่เหมือนกับว่าเราก็คงเราไม่รู้วิธีซื้อเหมือนกันอ่ะ ปกติของทางจีนมันน่าจะต้องมีวิธีซื้ออยู่แต่แบบไม่แน่ใจ
น่าจะอ่านภาษาไทยเอ้ยภาษาจีนไม่ออกอ่ะ
ใช่ใช่ค่อนข้างลำบากโอเคเป็นอย่างนี้นะครับแบบนี้
มีซองมา
ใส่แพ็กเกจจิ้งมาอย่างดีแล้วนี่อันนี้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะชอบลายการ์ตูนเขาเนาะเห็นเดนเดอรอยเขาแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้วิธีซื้อเหมือนกัน <laughs> อยากได้เหมือนกันแต่ไม่รู้วิธีซื้อ
หาซื้อยังไง
<laughs> เป็นแบบนี้ข้างในนี่เปิดมาก็จะแกะมาก็จะเป็นแบบนี้ขาวๆสวยอ่ะมันแบบสีเหมือนหินอ่อน ข้างในเปิดมาก็จะเป็น
อุ๊ยมีหลายอย่างอยู่นะ
อ๋อมีหลายอย่างเป็นอย่างนี้ก่อนฮะเป็น
ให้ดูแผ่นก่อนไหม
DVD 2แผ่นแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีข้างๆนี่คืออะไรนะ
เป็นซองใส่อะไรมา
มันเป็นภาษาจีนหมดด้วยเราก็ไม่อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่มีแผ่น1กับแผ่น2เข้าใจว่าน่าจะเป็น original score นะของ1 กับ2
อือหือ แล้วจริงๆนะจะบอกว่ามาแผ่นอย่างเงี้ยหาเครื่องเล่นยากอะนะ
อ้าวฉันโดน spoil เฉยเลย
อะไรอะ
<laughs> ฉันโดน spoil เฉยเลย
เขาแค่ไปเล่นภาคสองเป็นนางพญาผมขาว
อ๋อ โอเค อุ้ยมีลายเซ็นแต่เป็นลายเซ็นน่าจะเป็นลายเซ็น
ปริ้นไหม
ปริ้นแหละไม่ใช่ลายเซ็นจริง
โอ้โหถ้านักแสดงเซ็นมือหงิกแน่เลยอ่ะเนี่ยมาขอ
ใช่ใช่ใช่
ฉันดมสิ
ลายเซ็นปริ้นลายเซ็นปริ้น เป็นแบบโปสการ์ดรูปของ
อืม
อาชีกับเหล่าเวิร์นตอนผมขาว ฉันโดน spoil ครับ
ตอนไปเล่น part สองนะคะเป็น
อ๋อเล่นเป็นนางพญาผมขาว
เหมือนนางพญาผมขาว
มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นเหมือนกับสมุด photobook
อืม
แบบนี้
แต่เล่มไม่ค่อยใหญ่มากนะ
เล่มไม่ค่อยใหญ่มาก
อืม
อุ้ยแต่ภาพสวยหมดเลยนะชอบภาพเรื่องนี้สวยหมดเลย
พี่ว่าเขาใส่พวก CG สวยอยู่นะบางซีนนะแล้วก็ถ่ายภาพจริงอ่ะ
ใช่อุ้ยภาพนี้สวยมากภาพนี้สวยมากชอบชอบชอบ ภาพนี้สวย
ก็จะมี portrait
มี portrait เป็นแบบนี้ โอ้มีนี่สวย
โอ้อันปะกีอันเดียวกันเลย
ใช
จะเป็นรูปใหญ่กว่า
่เป็นรูปใหญ่ แล้วก็มีเอาเวิร์น
อาเหล่าเวิร์นโอ้
อันนี้ไว้หนิงตอนเดินป่ามาพบกับอาเวิร์น
กับกูเสียงอืม
แล้วก็มี เฉิงหลิง
เด็กน้อย
เด็กน้อยของเรา อุ้ยชอบฉากนี้
ฉากไหนอ่ะ
นี่
อืม
ฉากเรากินเหล้ากันสองคน
แล้วมีถั่วไทยอินด้วย
มีถั่ว tie-in ด้วยสปอนเซอร์เนี่ยถ้าฉันโดน spoil มา
ฉันว่าเธอต้องหยุดดู
ถ้าฉันโดน spoil
ฉันว่าเธอต้องหยุดดู
มันจะมีอะไรอีกไหม
ฉันว่าเธอต้องหยุดดูให้ฉันดูเพราะฉันดูแล้ว อ๋อไม่มีอันนี้เธอดูได้
โอเค
เอามือมาชนกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นตอน title เปิดมามีอะไรอีก
อันนี้ตอน title opening
อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็นั่งคุยกันเว้ยหนิง
นั่งคุยกันเคยดูไปแล้วฉากนี้
อันนี้ไม่มีอะไรแค่เป็นรูปตัวละครแสดงว่าเธอโดนหมดแล้วแหละ
โอเค อุ้ย อันนี้เห็นแล้ว
เออเธอโดนไปหมดแล้วอันนี้แค่ตอนต่อสู้กันไม่มีอะไร
ตอนต่อสู้ฉันตัดเดี๋ยวฉันนี้เป็นโปสเตอร์ด้วยฉันจะตัดเป็น cover ฉันจำได้สวยน่ารักดี
อืม อ่ะตอนเจอกันแรกๆเธอพลาดไปแล้วล่ะเธอได้เห็นไอ้สิ่งที่เธอไม่ควรจะเห็น
โอเคงั้นหมดแล้วแหละ โอ้ยฉันเห็นอันนี้ไปแล้วอ่ะ
แต่เธออาจจะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้
แต่ทำไมต้องผมขาวฮะเดี๋ยวฉันต้องเดาใหม่แล้วทำไมต้องผมขาวนะ
เขาทะเลาะกันแล้วเขาก็เสียใจ
เลยก็แบบเครียดใช่ไหมเป็นออฟฟิศซินโดรม
แล้วก็ ใช่แล้วพืดแล้วมันก็เหมือนแบบทำให้กลายเป็นผมขาวเลย
อ่ะมีอันนี้ด้วยเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กน่ารัก แม่เหล็กลายนี้อะไรนี้
แมกเนต
มัน magnet ลายนี้น่ารักดี แล้วก็ เอ๊ะฉันว่าฉันเดาถูกแล้วฉันว่านี่แหละคือกุญแจเปิดคลังยุทธ
ปิ่นปักผม
ปิ่นปักผม
เออฉันปักได้ไหมอะ
เป็นที่คาดหนังสือมันเป็นที่คาดหนังสือ
มันอันมันเล็กมาก อ่ะเดี๋ยวจะปักให้
ปั่นยังไงนะ
นี่ไงปักอยู่
เป็นที่คาดหนังสือประมาณนี้มีแค่นี้แล้วก็ DVD 2 แผ่น
ตายแล้วเธอก็โดน spoil ไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรนะ spoil นิดหน่อยผมขาว
แต่จริงๆนะรูปเขาที่เขาทำมาสวยมากเลยอะ
วิ packaging เขาดีมากเลยอ่ะเอาปิ่นไหมเอาปิ่นไหม
เดี๋ยวฉันต้องไปเอาไว้ใช้ ขายคลังยุทธนะ
ใครขังอยู่ ชัวร์เนี่ยกุญแจชัวร์เลยมีปิ่นขนาดนี้
โอ้ยแต่เอาจริงๆนะพอมานั่งดูแค่ photobook ไม่กี่รูปนะให้รู้สึกเลยว่า journey ในการที่เรานั่งดูกันมา
มันก็
เรื่องนี้คือว่ายาวนานนะเออแล้ววันที่เขาเริ่มรู้จักกันตอนแรกที่ยังเป็นแบบเหมือนขี้เมาอ่ะ
ยาวนานนะ คุยกับพี่แอดว่านี่อาจจะเป็นหนังจีนไม่กี่เรื่องในที่เราจะได้
เออ
react นะเพราะว่าความยาวของมันเนี่ยทำให้เราก็แบบว่า
มันหลาย EP มากเลยอ่ะ
ใช่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ react เรื่องอื่นอีกแล้วในแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ยดีดีน่ารักมากนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าช่องเราจะได้ก็ไม่รู้ว่าเขาคัดเลือกด้วยเกณฑ์ไหนนะครับผมแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่
อืม
ให้รางวัลนี้กับทางเรา
ถึงแม้มูลค่าราคามันอาจจะไม่ได้สูงนะแต่มันเป็นคุณค่าทางใจอ่ะอืม
ไม่ได้เยอะอาจจะหาซื้อได้แต่สำหรับเรามันคือแบบ สำหรับเรามันคือคุณค่าทางจิตใจจริงๆมันเหมือนกับว่าเราได้อะไรกลับมาจากการที่เราทำเรื่องนี้อย่าง ความภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะพูดไม่ถูกเลยมันดีมากๆขอบคุณนะครับผมแล้วก็ จริงๆถ้าให้เราไปสั่งเองเราก็สั่งไม่เป็นเหมือนกันแหละเราไม่รู้สั่งทางไหน
อืม อ่านภาษาจีนไม่เป็นด้วย
ขอบคุณจริงๆ ใช่ใช่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณโอเคประมาณนี้นะครับใครถึงใครบอกว่าบางคนเดี๋ยวถ้าได้มาแล้วช่วย unbox ให้ดูหน่อยก็ประมาณนี้คิดว่าบางคนก็อาจจะสั่งซื้อเหมือนกันก็น่าจะมีการ unbox หรืออะไรแบบใน Twitter ให้ดูแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ unbox ในคลิปนี้ละกัน โอเคครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาติดตามกันแล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ค่ะ
subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวจะลงรูปอันนี้ไว้ใน Twitter อีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างข้างในกล่องนะครับขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย 90% ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook